สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็ 8 กับ 1 3 กับ 5 เนาะ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 8 1 0 1 3 1 5 1 6 1 8 1 9 จับคู่กับ 5 8 8 5 5 3 3 5 3 1 1 3 8 1 1 8 1 8 3 3 5 1 8 3 5 8 1 5 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับคู่ซื้อเอาเนอะมันถึงไม่เปลืองเนาะต่อไปสามัคคี VIP 9 กับ 2 7 กับ 0 9 1 9 2 9 3 9 5 9 7เริ่มตัวต้นแต่0ก่อนเด้อ7ก็ 7 0 7 1 7 2 7 5 7 8 7 9 จับคู่ก็ 9 2 2 9 7 2 2 7 2 0 0 2 0 9 9 0 นะคะ 9 7 2 5 7 0 2 0 8 1 7 8 2 7 1 เนาะจับคู่ซื้อด้วยกันเอาเด้อสามัคคีกับสามัคคีวีลาวพัฒนาลาว VIP ลาวเฉพาะกิจเด้อ3แนวทางเนี่ยมันอยู่ในเครือเดียวกันเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ